เรื่องของ AI เนี่ยนะครับ ตอนเนี้ยมันไปไกลกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลย โดยเฉพาะในโลกของการบริหารโครงการ ที่หลายคนอาจจะยังมองว่ามันเป็นแค่เครื่องมือ แต่จริงๆ แล้วมันกำลังจะกลายเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ หรือ Co-pilot คนใหม่ของเราเลยละครับ คำถามก็คือ AI ในงานบริหารโครงการเนี่ย มันเป็นแค่โปรแกรมทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ อีกตัวหนึ่งเท่านั้นจริงหรอ บอกเลยนะครับว่าถ้าใครยังคิดแบบนั้นอยู่ วันนี้เราต้องมาคิดกันใหม่แล้วล่ะครับ เพราะศักยภาพของมันไปได้ไกลกว่านั้นเยอะเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรามี Co-pilot เก่งๆ สักคนหนึ่ง แต่ AI คนนี้เนี่ยเขามี 2 บทบาทหลักๆ เลยนะ บทบาทแรกคือเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ช่วยเร่งประสิทธิภาพทำให้งานหลังบ้านของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น เร็วขึ้น คล่องตัวขึ้นเยอะ ส่วนบทบาทที่ 2 คือการเป็นนักสร้างคุณค่า ที่จะไปสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกของเราครับ
โอเค เรามาเจาะลึกที่บทบาทแรกกันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันว่าเจ้า AI เนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยแบ่งเบาภาระทำให้ Project Manager ทำงานได้แบบเทพขึ้นขนาดไหน
คือไม่ว่าโปรเจกต์ของเราจะเป็นสายเป๊ะนะครับ วางแผนทุกอย่างไว้ล่วงหน้าหมดที่เรียกว่า predictive หรือจะเป็นสาย agile ที่แบบว่า เอ้ย พร้อมปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา บอกเลยว่า AI เข้ามาช่วยได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบแรกแบบดั้งเดิมกันก่อน
คิดดูสิครับ จากที่ต้องมานั่งปวดหัวกับเอกสารกองโตเนี่ย AI ช่วยร่างกฎบัตรโครงการให้ตั้งแต่ต้นเลย วิเคราะห์ให้เสร็จสรรพว่าใครเป็นใครในโปรเจกต์ แล้วก็ไอ้เจ้า WBS หรือโครงสร้างงานที่มันซับซ้อนๆเนี่ยนะ AI ก็แตกออกมาให้เป็นชิ้นเล็กๆ เข้าใจง่ายได้เลย ยังไม่พอ ทั้งเรื่องตารางเวลา งบประมาณ ไปจนถึงการประเมินความเสี่ยง คือมันช่วยลดงานที่น่าเบื่อและเพิ่มความแม่นยำให้เราได้แบบมหาศาลจริง ๆ ครับ ทีนี้ก่อนจะไปดูสาย Agile เนี่ย เราต้องรู้จักหัวใจสำคัญของมันก่อน นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า user story ครับ พูดให้ง่ายที่สุดมันก็คือการเล่าเรื่องจากมุมของคนใช้นะครับว่า ฉันเป็นใคร อยากได้อะไรเพื่ออะไร แค่นี้เลยสั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ครับ เพราะมันทำให้ทั้งทีมเห็นภาพเดียวกัน
พอมาเป็นโลกของ Agile ที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดใช่ไหมครับ AI นี่แหละคือพระเอกเลย มันช่วยเราคิด user story ช่วยจัดลำดับความสำคัญว่า เฮ้ย อันไหนต้องทำก่อน อันไหนลูกค้ารักสุด แล้วก็คอยดูแล product backlog ที่เหมือนภูเขางานของเราไม่ให้มันรกเกินไป แถมยังช่วยแนะนำด้วยว่าในแต่ละรอบการทำงานเนี่ย ควรหยิบงานไหนมาทำดีถึงจะเหมาะสุดแล้ว เอาละครับ เราเห็นแล้วว่า AI ช่วยให้งานหลังบ้านเราเนียนกริบขนาดไหน แต่นั่นมันแค่ครึ่งเดียวเองนะ อีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการสร้างคุณค่าให้กับคนข้างนอก ให้กับลูกค้าของเรานั่นเองครับ
คือมันมีหลักการสำคัญมากๆ เลยนะครับ มาจากตำราอย่าง PMBOK เลยนะ เขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่าโปรเจกต์น่ะไม่ใช่แค่การทำงานให้เสร็จ แต่มันคือการส่งมอบคุณค่าที่แท้จริงต่างหาก ทั้งต่อลูกค้าและต่อองค์กรของเราด้วย
แล้ว AI มันจะมาช่วยส่งมอบคุณค่าที่ว่านี่ยังไงล่ะ โอ้โห เยอะเลยครับ ตั้งแต่การสร้างประสบการณ์ที่มันใช่สำหรับลูกค้าแต่ละคนเลยนะ หรือแม้กระทั่งการชวนลูกค้ามาช่วยกันออกแบบ product ไปเลยแบบสดๆ ก็ยังได้ ช่วยสร้างคอนเทนต์การตลาดเจ๋งๆ ทำนายความต้องการของลูกค้าล่วงหน้า หรือมีผู้ช่วยเสมือน คอยตอบคำถามได้แบบทันทีทันใจ พูดไปอาจจะยังไม่เห็นภาพ งั้นเราลองมาดูเคสจริงของบริษัทอีคอมเมิร์ซอย่าง TechMart กันดีกว่าครับ ว่าเขาใช้ AI พลิกเกมธุรกิจ สร้างทั้งประสิทธิภาพภายใน และคุณค่าให้ลูกค้าไปพร้อมๆ กันได้ยังไง
โจทย์ของ TechMart เนี่ยง่ายมากเลย คือทำยังไงให้ลูกค้ารักมากขึ้น เขาก็เลยเอา Gen AI มาทำ2อย่างหลักๆ คือ 1. ระบบแนะนำสินค้าที่รู้ใจสุดๆ กับ 2. ผู้ช่วยอัจฉริยะชื่อ TechBot ที่คอยช่วยเหลือแบบเรียลไทม์ ผลลัพธ์คืออะไรนะเราครับ ก็คือลูกค้าแฮปปี้ ยอดขายพุ่ง แถมข้อมูลที่ได้มายังเอาไปวางแผนกลยุทธ์ต่อได้อีก win-win กันทุกฝ่ายเลย
คือความสำเร็จของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันคือทุกอย่างเลย ลูกค้าอยู่กับเว็บนานขึ้น กลับมาซื้อซ้ำ แล้วที่สำคัญที่สุด คือเขาไปบอกต่อเพื่อนๆด้วย เนี่ยแหละครับ คือคุณค่าที่จับต้องได้จริง ๆ ที่เกิดจากการใช้ AI อย่างชาญฉลาด
พอเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ชัดเลยนะครับว่า บทบาทคู่ของ AI ทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพภายใน และการสร้างคุณค่าภายนอกเนี่ยกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของการบริหารโครงการไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ AI ไม่ได้จะมาแย่งงาน Project Manager นะครับ แต่เขาจะมาเป็นคู่หู เป็น Co-pilot ที่ช่วยให้เราบินได้สูงขึ้น ปลดปล่อยเราจากงานจุกจิกน่าเบื่อ ให้ไปโฟกัสกับเรื่องใหญ่ ๆ เรื่องกลยุทธ์และการสร้างความสัมพันธ์กับคนแทน
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อเรามีผู้ช่วยอัจฉริยะที่เก่งขนาดนี้มาคอยจัดการกลไกต่างๆ ให้แล้ว แล้วบทบาทที่สำคัญที่สุดที่เครื่องจักรทำแทนไม่ได้ของ Project Manager ที่เป็นมนุษย์ คืออะไรกันแน่ ลองเอาไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ